ตลาดรถยนต์ เอส ยู วี PPV กลับมาดุเดือดอีกครั้ง หลัง Great Wall Motor เดินเกมบุกตลาดครั้งใหม่ ด้วยการแนะนำขุมพลังเทอร์โบดีเซล ตามสูตรสำเร็จของแท้งสามร้อย ที่มียอดขายถล่มทลายเกินความคาดหมาย Great Wall นำสูตรนี้มาใช้กับแท้งห้าร้อย เช่นกันนะครับ ทั้งยังเปิดราคาพิเศษสุดเร้าใจ เริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาทเท่านั้น และตัวท็อปค่าตัว หนึ่งจุดหก ล้านบาท ทั้งยังมีรุ่นตกแต่งพิเศษโทนสีดำอีกด้วย แท้งห้าร้อย ดีเซล รถ เอส ยู วี PPV เจ็ด ที่นั่ง บนพื้นฐาน Body on Frame หลังจากช่วงแรกของการทำตลาด แนะนำขุมพลังเบนซินไฮบริด บวกกับราคาหลัก สอง ล้านบาท ทำให้โมเดลนี้ยังไม่เป็นที่นิยมเท่าที่ควร แต่การมาของเวอร์ชันดีเซลใหม่นี้ ทำให้ตัวรถมีความน่าสนใจมากขึ้น จากขุมพลังที่คนไทยคุ้นเคยกันดีกับรถประเภทนี้ และเร้าใจกับราคาที่สามารถจับต้องได้ง่ายขึ้นอย่างชัดเจน สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของตัวรถ แทบไม่ต่างไปจากเวอร์ชันไฮบริด เว้นแต่ล้อยางอะไหล่ถูกย้ายไปไว้ใต้ท้องรถด้านหลังนั่นเอง ทั้งยังมีรุ่นพิเศษ Black Warrior ที่มีการตกแต่งโทนสีดำเงาทั้งคัน เพิ่มลุคคมเข้มดุดันขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด Great Wall มุ่งเน้นประสบการณ์สี่ด้าน ไม่ว่าจะเป็นความพรีเมียมตั้งแต่ภายนอกสู่ภายใน ความสบายเหนือระดับ เทคโนโลยีอัจฉริยะล้ำสมัย และความปลอดภัยมั่นใจทุกเส้นทาง นี่คือนิยามมาตรฐานใหม่ของรถ PPV เจ็ด ที่นั่ง ตัวรถมีความยาว สี่พันแปดร้อยแปดสิบหก มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ขนาดตัวใหญ่กว่า PPV ทุกรุ่นที่ขายในไทย เว้นแต่ฐานล้อสั้นกว่า Ford Everest ห้าสิบ มิลลิเมตร มีล้ออลลอยขนาด สิบแปด และ ยี่สิบ นิ้ว พื้นที่เก็บของด้านหลัง เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ลิตร มีหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว พร้อมลำโพง แปด และ สิบสอง ตัว จอมาตรวัด สิบสองจุดสาม นิ้ว พร้อมกล้องรอบคัน ห้าร้อยสี่สิบ องศา ซึ่งแสดงภาพใต้ท้องรถได้นั่นเอง ขุมพลังเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลเจนใหม่ ขนาด สองจุดสี่ ลิตร ตัวเดียวกันกับแท้งสามร้อย ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที พร้อมเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด สามารถเปลี่ยนเกียร์สูงในความเร็วต่ำได้ มีให้เลือกทั้งขับ สอง และขับ สี่ ซึ่งจะมีการขับขี่ทั้งหมด แปด โหมด รองรับการขับขี่ทุกสภาพถนน ทั้งยังมีล็อกเฟืองหน้าหลัง Off-road Cruise Control และตัวช่วยจอดรถอัตโนมัติ สาม รูปแบบ แน่นอนว่าเครื่องยนต์ดีเซลดังกล่าว ผ่านการทดสอบมาแล้วกว่า หก ล้านกิโลเมตรจากทั่วโลก ทำให้กล้ารับประกันเครื่องยนต์นานถึง หนึ่ง ล้านกิโลเมตร หรือในระยะเวลา แปด ปีนั่นเอง ทางด้านราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการ มีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อย เฉพาะ ห้าร้อย คันแรกจะได้ราคาพิเศษนะครับ จากนั้นราคาจะเพิ่มขึ้น ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท เริ่มจาก สองจุดสี่ Pro ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หลัง ห้าร้อย คันแรก ราคาจะเพิ่มขึ้น ห้าหมื่น บาท ถัดมาจะเป็น สองจุดสี่ Ultra หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก่อนจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสน บาท และ สองจุดสี่ Ultra ขับ สี่ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก่อนจะปรับขึ้น หนึ่งแสน บาทเช่นกัน นอกจากนี้ในเกรด Ultra ทั้งขับ สอง และขับ สี่ จะมีเวอร์ชัน Black Warrior ให้เลือก ซึ่งราคาจะเพิ่มขึ้น สามหมื่น บาทนั่นเอง ถือว่าเป็นตัวเลือกใหม่ในกลุ่ม PPV ดีเซล ที่มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ โดยเฉพาะราคาแนะนำช่วงเปิดตัว คาดว่าจะช่วยในเรื่องยอดขายดีขึ้นกว่าเดิมชัดเจน และทุกคนคิดอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้ครับ